สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 20 เมษายน 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน 3 คนดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยร่วมคุยข่าวกับดิฉันเช้าวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ 2 ประเด็นเกี่ยวกับโควิด -19 ค่ะ เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องปิด อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเปิดนะคะ เรื่องปิดก็คือที่อินเดียค่ะ ตอนนี้สั่งปิดกรุงนิวเดลีอย่างน้อย 6 วันแล้วนะคะ ไปจนถึงวันจันทร์หน้า หลังจากที่ผู้ติดเชื้อในนิวเดลีเนี่ยทะลุ 25,000 รายแล้วนะคะ แล้วขณะที่โรงพยาบาลตอนนี้เตียงแทบไม่พอแล้วนะคะ หลายพื้นที่บอกว่ามีเตียงรองรับผู้ป่วยใหม่ไม่ถึง 100 เตียงแล้ว นอกจากกรุงนิวเดลีนะคะ ก็ยังมีนครมุมไบที่อยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือนนี้ ส่วนผู้ติดเชื้อทั่วประเทศรวมแล้วเนี่ยนะคะ ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันจันทร์อยู่ที่มากกว่า 273,000 รายเข้าไปแล้วนะคะ สูงกว่าสหรัฐอีกในตอนนี้ และผู้ติดเชื้อสะสมทั่วประเทศค่ะ ผ่านหลัก 15 ล้านคนไปแล้ว จากเรื่องปิดไปที่เรื่องเปิดกันบ้าง เพราะว่าตอนนี้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็เปิดฟองอากาศด้านการเดินทางระหว่างกันเมื่อวันจันทร์นะคะ เขาก็จะเอื้อให้พลเมืองออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นั้นสามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวสังเกตอาการโควิด แต่ว่าผู้ที่เข้าข่ายเนี่ยจะต้องมีผลตรวจโควิดเป็นลบก่อนในระยะ 14 วันก่อนการเดินทางนะคะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นและตื้นตันนะคะ มีการสวมกอดโผกอดกันที่สนามบินในนิวซีแลนด์ เพราะว่าเขาก็ห่างหายกันเป็นการปิดประเทศกันต่อเนื่องในช่วงเวลาปีกว่านะคะ ทั้งที่นิวซีแลนด์แล้วก็ทางออสเตรเลียเองด้วย แต่ว่าผู้นำทั้งออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ย้ำนะคะว่าถ้าเกิดมีการระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้น เขาก็พร้อมที่จะยุติฟองอากาศด้านการเดินทางนี้ได้เหมือนกันนะคะ นั่นเป็นความเคลื่อนไหวด้านโควิดที่นำมาฝากกันนะคะ อีกเรื่องหนึ่ง ในสัปดาห์นี้ต้องจับตาการประชุม Earth Day นะคะ ระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับผู้นำโลก 40 ประเทศด้วยกัน โดยทางการกรุงวอชิงตันก็มีเป้าหมายจะส่งสัญญาณนะคะว่าอเมริกาพร้อมที่จะแก้ปัญหาภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติกับประเทศต่างๆ และเรื่องนี้คุณรัตพลมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับเป็นเรื่องที่ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยพูดตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งวันแรกแล้วว่าจะเอาสหรัฐเนี่ยเข้ากับกรอบความตกลงปารีสเรื่อง การร่วมกันแก้ไขปัญหาภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติหรือว่า climate change นะครับแล้วก็ต้องการที่จะดึงสหรัฐกลับมาสู่การเป็นผู้นำในการแก้ปัญหานี้นะหลังจากที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้ถอนอเมริกาออกจากความตกลงดังกล่าวก็เลยถึงวาระนะครับว่าวัน Earth Day เนี่ยประธานาธิบดีไบเดนก็จะเชิญผู้นำโลกจาก 40 ประเทศเนี่ยมาร่วมกันหารือแบบการประชุมออนไลน์นะครับถึงการ พยายามที่จะลดปัญหาภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติซึ่งหัวข้อหลักก็คือว่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นเองนะครับทั้งนี้ก็จะมีการคาดหมายนะครับว่าก่อนที่จะประชุมสุดยอดเนี่ย ฝ่ายของนักรณรงค์ก็ได้ อยากจะได้เห็นทางฝั่ง White House เนี่ยประกาศเป้าหมายว่าจะลดลง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะให้ได้ครึ่งหนึ่งภายในปี 2030 นะแล้วก็ทางทำเนียบขาวก็ บอกว่าจะมีการประกาศภายในก่อนที่จะเริ่มการประชุมก็คือวันพฤหัสบดีนะครับทีนี้ถามว่าทำไมปี 2030 เนี่ยถึงเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะนักรณรงค์เขาบอกนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มการประชุมกรอบความตกลงปารีสตั้งแต่เมื่อ 6 ปีที่แล้วคศ 2015 มันก็ยังมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างของพิษภัยจาก climate change ทั้งเรื่องอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นนะทั้งเรื่องความแห้งแล้งที่รุนแรงมากนะรวมถึง พายุที่ร้ายแรงสร้างความเสียหายในอดีตที่ผ่านมาเขาบอกว่าถ้ายิ่งปล่อยให้เรื่องนี้เนี่ย เนิ่นนานเกินไป รอไปอีก10ปีเนี่ยปัญหาจะแก้ยิ่งยากหลายเท่าทวีคูณนะเพราะฉะนั้น การตั้งเป้าให้การลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ยิ่งเร็วยิ่งดีไว้อย่างนั้นเถอะ ประธานาธิบดีไบเดนก็เลยผูกเรื่องนี้กับเรื่องการสร้างเศรษฐกิจจากพลังงานสะอาดนะฮะผูกเรื่องนี้กับการสร้างตำแหน่งงานใหม่ๆที่เฉพาะคนอเมริกันเท่านั้นน่าจะมีทักษะที่ดีงานที่จะไม่ถูกแย่งจากตลาดแรงงานต่างชาตินะครับโดยจะสอดคล้องกับแผนงบประมาณของไบเดนเรื่องการยกระดับระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานนะตั้งงบไว้ 2.3 ล้านล้านดอลลาร์นี่คือ on top จาก 1.9 ล้านล้านดอลลาร์นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจากโควิด -19 นะฮะ ก็เลยถูกวิจารณ์ว่า 2.3 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยเยอะมากนะฝ่ายรีพับลิกันก็เริ่มขยับแล้วครับอย่างเช่นสวจอห์นซูนจากรัฐเซาท์ดาโกตาบอกว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยจะเพิ่มภาระทางภาษีให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะนักวิเคราะห์อย่างโจเซฟมัชคุตจากสถาบันที่ชื่อ Niskanen Center เนี่ยบอกว่า อเมริกาเนี่ยต้องสะสางผ่านด่านการเมืองให้ได้เสียก่อนนะก่อนที่จะจัดสรรงบประมาณที่สนับสนุนด้านโครงการสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นต่อไปก็คงจะดูนะครับว่าประเทศที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยมีการพูดจาอะไรกันบ้างนะผมก็ดูรายชื่อ 40 ประเทศมาเป็นข่าวกันแล้วล่ะว่าไม่มีประเทศไทยนะแต่ว่าจะยกตัวอย่างประเทศที่คุณอิทธิการกับคุณคมสันอาจจะ อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยได้รับเชิญด้วยก็เช่นประเทศแอนติกัว
อืม
บาบูดานะประเทศอาร์เจนตินานี้หรือว่าประเทศในเอเชียภูฏานประเทศเล็กๆก็ได้เชิญนะอย่างประเทศใหญ่ๆจีนนี่ก็ได้เชิญแน่นอนบราซิลนะรายใหญ่ก็ได้เชิญนะประเทศตะวันตกฝรั่งเศสเยอรมนีนี่ก็ได้รับเชิญอินเดียนะก็เป็นประเทศที่มีปัญหาสิ่งแวดล้อม ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะมีอินโดนีเซียนะฮะก็ได้รับเชิญแล้วรวมถึงทางด้านเวียดนามแล้วก็เล็กๆอย่างสิงคโปร์ก็อยู่ในกลุ่ม 40 ประเทศที่ได้รับเชิญนะครับทีนี้หลังจากนี้คนก็มองไปไกลกว่าการประชุมสัปดาห์นี้ล่ะเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีการประชุมที่สกอตแลนด์ซึ่งก็คือเป็นการประชุมสุดยอดภายใต้ UN ละทีนี้ก็เขาเรียกว่าการประชุม COP26 ย่อมาจาก United Nations Climate Change Conference นะฮะ อันนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าก่อนที่จะถึงเดือนพฤศจิกายนที่การประชุมที่กลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์เนี่ยจะมีประเทศใดนะประกาศเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกหรือไม่ครับ
ก็เป็นประเด็นเข้มข้นที่ต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้นะคะ เช่นเดียวกับเรื่องที่ดิฉันจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือประเด็นสถานการณ์ในเมียนมานะคะ รวมถึงประเด็นใน ประเด็นที่อุยกูร์ด้วยนะคะ โดยอดีตเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติบันคีมูนออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ประณามเหตุนองเลือดในเมียนมา แล้วก็เรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ และประชาคมอาเซียนนะคะดำเนินการที่จำเป็นโดยเร่งด่วนโดยตอนนี้บันคีมูน อยู่เป็นสมาชิกของกลุ่ม Elders นะคะที่มีผู้นำโลกต่างๆมาระดมความคิดแก้ปัญหาสำคัญของโลกนะคะเขามีบทบาทสำคัญด้วยในสมัยที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่ UN เคยนำพาเมียนมากลับคืนสู่ระบอบประชาธิปไตยแล้วก็พยายามติดต่อกองทัพเมียนมาเพื่อจะเข้าไปในประเทศแต่ว่าในครั้งนั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในรอบนี้บันคีมูนก็เลยบอกว่าอยากจะให้เลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติเนี่ยเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกันกับเขาเพื่อระงับเหตุรุนแรงต่างๆพร้อมกันนี้นะคะก็ยังเรียกร้องค่ะให้สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติลงมือกระทำการใดๆเพื่อปกป้องพลเมืองเมียนมาแต่ว่าไม่ได้ระบุรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะขณะเดียวกันในวาระที่จะมีประชุมอาเซียนในวาระพิเศษที่อินโดนีเซียเนี่ยในวันที่ 24 เมษายนนี้นายบันคีมูนก็เรียกร้องนะคะให้สมาชิกในกลุ่มทั้งหลายต้องสามัคคีกันแล้วก็ยุตินโยบายไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศสมาชิกได้แล้วนะคะอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับกลุ่มสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch นะคะประกาศย้ำว่าจีนก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติกับชาวพื้นเมืองอุยกูร์และชาวมุสลิมในมณฑลซินเจียงนะคะซึ่งแถลงการในวันจันทร์ก็ยืนยันว่าผู้นำจีนนั้นต้องรับผิดชอบต่อการดำเนินนโยบายต่างๆนะคะรวมถึงการละเมิดสิทธิของชาวอุยกูร์ในซินเจียงด้วยแต่ว่าทางโฆษกพรรคคอมมิวนิสต์จีนออกแถลงการในวันเดียวกันเลยและออกมาปฏิเสธในประเด็นดังกล่าวที่กลุ่มสิทธิมนุษยชนออกมาเรียกร้องค่ะนั่นเป็นความเคลื่อนไหวใน2พิกัดในเอเชียนะคะไปดูหนึ่งข่าวใหญ่ค่ะในวงการลูกหนังโลกกันบ้างเพราะว่ามีประเด็นมาตั้งแต่สุดสัปดาห์และการจัดตั้งลีกใหม่ของยุโรปภายใต้ชื่อ European Super League ซึ่งสร้างแรงกระเพื่อมใหญ่ในวงการกีฬาอย่างมากเลยและเห็นว่าแฟนบอลก็มีกระแสต่อต้านในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณคมสาร
ครับคุณนิติการครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสโมสรยุโรปขออภัยครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสโมสรใหญ่ที่สุดของยุโรปครับ12 แห่งประกาศร่วมกันจัดตั้งนะครับ European Super League ซึ่งกำลังเป็นเรื่องใหญ่ในวงการลูกหนังโลกอยู่ในขณะนี้ครับทั้ง 12 สโมสรที่เข้าร่วมอยู่ในซูเปอร์ลีกมี 6 ทีมดังนะครับจากอังกฤษทั้งทีมเชลซีอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรวมทั้งยังมีอีก 3 ทีมครับจากสเปนก็คือบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดอีก 3 ทีมจากอิตาลีครับคือเอซีมิลานอินเตอร์มิลานและก็ยูเวนตุส ผู้ก่อตั้งซูเปอร์ลีกครับระบุว่าการแข่งขันจะใช้ระบบ 20 ทีมโดย 12 ทีมชั้นนำดังกล่าวครับจะได้สิทธิ์ร่วมแข่งโดยอัตโนมัตินะครับร่วมกับอีก 3 ทีมที่ยังไม่เปิดตัวส่วนอีก 5 ทีมครับจะใช้ระบบการคัดเลือกเพื่อชิงสิทธิ์เข้าแข่งขันในแต่ละฤดูกาล เป้าหมายของซูเปอร์ลีกครับคือการแข่งขันกับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งเป็นรายการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในระดับสโมสรของยุโรปและที่สำคัญครับมีรายได้มหาศาลในแต่ละปีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับบรรดาสมาพันธ์ฟุตบอลของประเทศต่างๆรวมทั้งนักการเมืองอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีอังกฤษครับบอริสจอนสันและก็ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองนะครับต่างแถลงการต่อต้านแนวคิดดังกล่าว ทางด้านแฟนบอลนะครับอย่างจาก 6 สโมสรใหญ่ครับในอังกฤษต่างแสดงความคิดเห็นเชิงต่อต้านนะครับบ้างก็บอกว่าข้อเสนอการจัดตั้งซูเปอร์ลีกมีแรงจูงใจมาจากความโลภโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความเป็นเกณฑ์กีฬาและก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของแต่ละสโมสร ขณะที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่านะครับขู่ว่าจะตัดสิทธิสโมสรที่เข้าร่วมซูเปอร์ลีกจากการแข่งขันในทุกรายการทั้งในประเทศและก็ระหว่างประเทศรวมทั้งจะห้ามนักฟุตบอลนะครับที่สังกัดสโมสรเหล่านั้นลงแข่งในนามทีมชาติของพวกเขาอีกด้วยครับคุณนิติการครับ
นี่ก็เป็นประเด็นที่วงการลูกหนังโลกรวมถึงคนที่ติดตามกีฬานี่ก็รอฟังกันอย่างใกล้ชิดกันเลยนะคะเอาละค่ะข้ามไปดูความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศของสหรัฐนะคะในระหว่างที่หลายประเทศก็มุ่งเป้าปักหมุดไปที่ดาวอังคารตอนนี้เห็นว่าสหรัฐมีความคืบหน้าสำคัญด้วยใช่ไหมคะคุณณัฐพลคะ
ครับน่าทึ่งมากเลยนะครับว่าสามารถที่จะบังคับเฮลิคอปเตอร์จากโลกเนี่ยให้เฮลิคอปไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์บนดาว อังคารเนี่ยจากสัญญาณจากโลกได้นะเรากดปุ่มเปิดประตูรถแถวบ้านนี่ก็ยังแทบจะไม่ค่อยจะเปิดเลยนะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าน่าทึ่งนะก็คือองค์การนาซาเนี่ยได้เปิดเผย
อืม
ภาพข้อมูลนะจากเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็ก ที่ชื่อว่า Ingenuity นะครับสามารถทดสอบบินเป็นครั้งแรกบนดาวอังคารสำเร็จนะผ่านการควบคุมระยะไกลจากห้องควบคุมของ NASA ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ห้องทดลองที่ NASA นะครับได้ทดลองครั้งนี้แล้วก็ได้แสดงความยินดีกับ การประสบความสำเร็จในการทดลองนะครับหลังจากที่ข้อมูลยืนยันนะครับว่าเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กเนี่ยสามารถที่จะหมุนใบพัดนะแล้วก็ลอยขึ้น สูง 3 เมตรแล้วก็ร่อนลงจอดที่พื้นผิวดาวอังคารได้สำเร็จก่อนที่จะส่งรูปถ่ายนะที่ติดอยู่กับเฮลิคอปเตอร์นั้นกลับมายังโลกเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นนะครับ เฮลิคอปเตอร์ Ingenuity จำให้ดีอาจจะอยู่ในข้อสอบสังคมหรือว่าข้อสอบวิทยาศาสตร์ของน้องๆที่ฟังอยู่นะครับก็ได้เดินทางไปพร้อมกับยานสำรวจอวกาศPerseverance ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วล่ะเดินทางถึงดาวอังคารแล้วก็ถูกปล่อยออกจากยานสำรวจอวกาศเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อที่จะทำการทดลองบินด้วยตัวเองแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาซอฟต์แวร์ขัดข้องนิดหน่อยนะก็ทำให้ต้องมีการเลื่อนการทดลองครั้งนี้ครับคุณอิทธิการในที่สุดก็คือสามารถทำได้สำเร็จนะถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของวงการเทคโนโลยีอวกาศสหรัฐซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศจำนวนมากก็กำลังหันมาให้ความสำคัญกับการสำรวจดาวอังคารครับ
ค่ะก็มีติวเตอร์รัฐพลประเก็งข้อสอบให้น้องๆไปใน <laughs> อีกทางหนึ่งด้วยนะคะพูดถึงเรื่องของประเด็นเรื่องอวกาศเนี่ยโจทย์หนึ่งที่หลายคนอาจจะมองก็คือตอนนี้มนุษย์พยายามที่จะมองหาบ้านหลังที่สองแหละแต่ถ้ากลับมาที่โลกของเราตอนนี้ณปัจจุบันยังมีคนอีกมากมายนะคะที่ประสบปัญหาสำคัญคือไม่มีบ้านจะอยู่นะคะวันนี้คุณคมสันมีเรื่องราวในการแก้ปัญหาคนไร้บ้านตามเมืองใหญ่โดยเฉพาะที่นครลอสแองเจลิสมาเล่าให้ฟังส่งท้ายวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับคุณนิติการครับปัญหาของคนไร้บ้านในประเทศสหรัฐกำลังเป็นเรื่องที่หลายหน่วยงานกำลังเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะในภาวะที่โควิด -19 ทำให้ใครหลายคนหลายครอบครัวครับต้องเจอภาวะหลังชนฝานะครับไม่มีทางออกด้านการเงินจนกลายเป็นคนเร่ร่อน ยกตัวอย่างพื้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียครับเขาบอกว่าปีก่อนนะครับก็คือปี 2020 มีตัวเลขคนไร้บ้านราวๆ 150,000 คนและถ้าเกิดจะเจาะลงพื้นที่อย่างลอสแองเจลิสเคาน์ตี้นะครับตัวเลขจากปี 2020 ครับจำนวนของคนไร้บ้านปรับเพิ่มขึ้นมาจากปี 2019 สูงถึง 12% เลยทีเดียว ปัญหาของคนไร้บ้านตอนนี้กระจายไปทั่วประเทศสหรัฐอย่างในรัฐแคลิฟอร์เนียครับที่เห็นได้อย่างชัดๆก็คืออย่างในมหานครลอสแอนเจลิสเมืองซานโฮเซแล้วก็เมืองซาคราเมนโตนะครับส่วนรัฐอื่นๆก็มีปัญหาไม่ต่างกันครับอย่างนครซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนครมินนิอาโพลิสรัฐมินนิโซตาแล้วก็เมืองดีมอยส์รัฐไอโอวาทั้งหมดนี้ครับประสบปัญหาคนไร้บ้านอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ ตามรายงานเขาบอกว่าการระบาดของโควิดก็ส่งผลให้ศูนย์พักพิงคนไร้บ้านต้องปฏิบัติตามคำสั่งในการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดทำให้การรับคนเร่ร่อนเข้าพักเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้น ทุกอย่างประเดประดังเข้ามาหมดครับส่งผลให้ภาพรวมก็คือคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นแต่สถานที่รองรับน้อยลงทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับจำเป็นจะต้องยื่นมือเข้ามาแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน ตัวอย่างหนึ่งครับที่มีการแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านอย่างเป็นรูปธรรม ก็คือพื้นที่ในย่าน North Hollywood ในรัฐแคลิฟอร์เนียครับมีการจัดสรรพื้นที่บนถนนที่ชื่อว่าแชนเลอร์ทางการมองนะครับว่าพื้นที่เล็กๆตรงนี้เอาไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แน่นอนครับเขาก็เลยเอาตรงนี้ครับไปสร้างบ้านขนาดย่อมจำนวน 39 หลังครับเพื่อให้เป็นหมู่บ้านให้กับคนเร่ร่อนนะครับไว้ใช้พักชั่วคราว ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ค่าสร้างบ้านตกอยู่ที่ราวๆ 7,500 ดอลลาร์ต่อหลังนะครับซึ่งบ้านแต่ละหลังเองนั้นก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยครับมีพื้นที่แค่ 6 ตารางเมตรมีหน้าต่าง4บานมีเตียง2เตียงแล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศนะครับมีพื้นที่กินอาหารแล้วก็ห้องน้ำเป็นแบบส่วนรวม พื้นที่ค่อนข้างเล็กครับจะเรียกว่าแคบเลยก็ได้แต่สำหรับคนเร่ร่อนนี่คือสวรรค์นี่คือวิมานเล็กๆของพวกเขาครับในรายงานไปสัมภาษณ์เอมี่สกินเนอร์ครับอายุ 48 ปีเป็นคนไร้บ้านมาได้ราวๆ 3 ปี เอมี่เคยต้องนอนตามสวนสาธารณะนะครับพอมีโอกาสย้ายเข้ามาพักในบ้านหลังเล็กๆแห่งนี้ครับเธอย้ายมาพร้อมกับสามีแล้วก็สุนัขอีกหนึ่งตัวด้วย ตัดภาพมาที่คนแถวๆนั้น การที่จะสร้างชุมชนคนเร่ร่อนแน่นอนครับต้องมีแรงต้านจากคนในพื้นที่ ตรงจุดนี้ครับเจ้าหน้าที่ของนครลอสแองเจลิสต้องให้คำมั่นสัญญานะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นจะสะอาดปลอดภัยแล้วก็ไม่รบกวนคนในละแวกนั้น ทางด้านเคนคราฟครับหัวหน้าองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ชื่อว่า Hope of the Valley ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการสร้างหมู่บ้านดังกล่าวนะครับเขาถามคำถามง่ายๆกับคนในพื้นที่ครับเขาถามว่าอยากที่จะเห็นบ้านหลังเล็กๆเป็นระเบียบอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์หรือว่าอยากจะเห็นภาพของคนเร่ร่อนกางเต็นท์นอนข้างถนนเกะกะไปมา เป็นคำถามง่ายๆครับที่ชวนให้คนในพื้นที่หันมาให้การสนับสนุนโครงการนี้มากยิ่งขึ้น ปิดท้ายกันนะครับที่ใจความสำคัญจากการพูดคุยกับเอมี่สกินเนอร์ครับคนที่เคยเผชิญความยากลำบากเคยนอนข้างถนนมาก่อนครับเอมี่บอกแบบนี้ครับเธอรู้สึกว่าการได้หลับการได้นอนการได้พักผ่อนในพื้นที่ที่สามารถล็อกประตูได้มีความปลอดภัยสำหรับเธอแล้วนี่คือสิ่งที่สุดยอดนะครับเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเธอจริงๆบางทีครับการมองไปที่คนที่ลำบากกว่าเราครับอาจจะเป็นการเตือนสติเรานะครับไปให้กับทุกคนเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังเจอความท้าทายโดยเฉพาะจากผลลัพธ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในตอนนี้ครับคุณนิติการครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็น take away ด้วยสำหรับคนที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังนะคะ จากโควิด-19 แล้วก็วิกฤตต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาในตอนนี้นะคะ วันนี้ค่ะต้องขอบคุณทั้งคุณรัตพลนะคะ และคุณคมสันค่ะที่มาร่วมอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะ และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ